ดูเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นครับเป็นวินาทีชีวิตจริงๆนะฮะเป็นแพข้ามแม่น้ำโขงรถเนี่ยก็ขึ้นแพแล้วก็ข้ามจากฝั่งโขงลาวเนี่ยนะฮะข้ามมาฝั่งไทยแต่ปรากฏว่าจู่ๆฮะมีรถกระบะคันหนึ่งไหลออกไปจากแพตกลงไปกลางแม่น้ำโขงและมีคนติดอยู่ในนั้นด้วยครับดูภาพเหตุการณ์วินาทีนี้ก่อนเลยครับ ท้าย รถเนี่ยค่อยๆไหลไปตามแรงของแม่น้ำโขงและสุดท้ายจมมิดลงไปทั้งคันนะครับท่านผู้ชมเป็นคลิปจากผู้ใช้ Facebook แมมสุภาลีนะฮะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนลาวนะครับท่านผู้ชมเป็นภาพนาทีชีวิตขณะที่รถกระบะสีขาวข้ามฝั่งมาจากฝั่งลาวครับ ก็โดยสารมาบนแพขนานยนต์ของผู้ประกอบการฝั่งลาวนะครับแต่พอมาถึงกลางแม่น้ำโขงครับเกิดอุบัติเหตุครับรถกระบะคันนั้นเนี่ยไหลลงจากแพครับ และที่กำลังจะรอเทียบท่าเนี่ยนะฮะห่างจากฝั่งอยู่ประมาณ200 เมตรครับท่านผู้ชมสุดท้ายค่อยๆจมลงไปหลังเกิดเหตุครับทั้งผู้ประกอบการแล้วก็แพที่อยู่ใกล้เคียงรีบประสานกับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือว่านรข.สถานีเรือบึงกาฬนะครับก็นำโดยนาวาโทธนชัยรอดทัศนาหัวหน้าสถานีเรือบึงกาฬ ซึ่งก็ประจำการอยู่แล้วครับและอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุคือห่างไปแค่ประมาณ2 กิโลเมตรครับพอได้รับแจ้งครับรีบมาเลยฮะนำเรือจู่โจมลำน้ำ1ลำกำลังพลบนเรืออีก3นายเข้าไปช่วยเหลือก่อนเลยคือปฏิบัติการเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนที่อยู่บนรถเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องเอาชีวิตรอดก่อนละ เพราะว่าต้องกระเสือกกระสนออกมา รอเจ้าหน้าที่มาเนี่ยคงไม่ทันแน่นอนนะฮะติดอยู่บนรถแต่พอรู้ว่ารถเนี่ยมันไหลลงจากแพลงไปในแม่น้ำโขงก็ลอยคอออกมาก่อนครับท่านผู้ชมบุดหวิดจริงๆจากนั้นเรือของเจ้าหน้าที่ก็มารับขึ้นฝั่งนะครับท่านผู้ชม สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุคือปกติการข้ามแพกันแบบนี้ก็เป็นวิถีชีวิตนะฮะข้ามกันเป็นประจำแต่ก็ไม่เคยประสบอุบัติเหตุแบบนี้สาเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องรอสอบถามจากผู้ประสบเหตุก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้ถ้อยคำสอบปากคำได้นะครับรวมถึงผู้ประกอบการขนส่งแพขนานยนต์ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรก็จะมีการเก็บกู้รถยนต์ขึ้นมาจากกลางแม่น้ำโขงภายในวันสองวันนี้แหละครับซึ่งผู้ประกอบการแพขนานยนต์ของฝั่งลาวเนี่ยก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับก็ถือว่า ยังโชคดีนะฮะอุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตคือเรือเนี่ยรถเนี่ยจมไปไวมากนะฮะน้ำเนี่ยก็แรงด้วยจะสังเกตเห็นว่า
ค่ะ
ตัวรถกระบะเนี่ยค่อยๆถูกกระแสน้ำโขงพัดห่างจากตัวแพไปเรื่อยๆเนี่ยฮะเป็นวินาทีที่เจ้าของรถเป็นผู้หญิงนะฮะ หนีออกมาทางหน้าต่าง แล้วก็ลอยคออยู่ และเจ้าหน้าที่เนี่ยห่างไปแค่2 โล และมาไวด้วยนะสุดท้ายเนี่ยก็ช่วยเหลือขึ้นมาได้สำเร็จคือ ถ้าดูว่าเจ้าหน้าที่มาช้าเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าผู้ประสบเหตุคนนี้เนี่ยจะสามารถลอยคอได้อีกนานแค่ไหนนะครับ
ค่ะ แต่ก็ต้องหาสาเหตุกันนะคะว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นได้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกนั่นเองค่ะ
ครับ